เจ้าได้ยังครับโทรศัพท์เก่าเจ้า
ได้ได้ยังได้ยัง
เอาเบอร์โทรผมบ่ครับ
บ่
<laughs> เจ้าได้ยังลูกโป่งบ่นี่ลูกโป่งอยู่นี่
ได้ยังได้ยังน้ำเจ้า
เอาสาด สาดก็ได้ สาดพื้นหนึ่ง เอาไข่ก็ได้หอมกระเทียมก็ได้ มันมีจังสีน้ำครับ นี่เดี๋ยวผู้สร้างไทยมา ไข่ยักแผงครับ ครั้งหนึ่งยกมือแกเนี่ย
กะติกคือน้อยน้อยแท้
เจ้าไทยเป็นบ่เนี่ย
ฮะ
เจ้าไทยเป็นบ่เนี่ย
บ่เขาเฮ็ดบ่เป็น
ถือโทรศัพท์เป็นบ่ ถือให้นะ
เจ้าเสร็จยัง
เอาภาพงามๆเด้อ
เจ้าเสร็จยัง
ผมถ่ายรูปผมลงยูทูบ เอางามเด้อเห็นบ่ยกขึ้นยกขึ้น มากันนะลองกันนะ เอาถือไว้ถือไว้ถือไว้เรียกโทรศัพท์ นี่ครับพี่น้องมือกล้องผมดินี่ สุดยอดเลยมือกล้องรอขนาด <laughs> แน่นอนแน่นอน เอาได้แล้ว บานนี้เก็บไข่ไทยอีกนะเก็บไข่ สิเก็บไข่ได้บาน เก็บไข่นะพี่นะพี่พี่ อ่าโอ้เห็นบ่เนาะไปทางไปทางไปทางนี้ทางนี้ ส่องมานี่ส่องมานี่เออเห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่ เออโอ้ยมือกล้องจัดฉากจัดมุม บางกล้องบางกล้องบางกล้องเอามือลงเอามือลงเออ เอาพี่เอาพี่เอาพี่ เฮ้ยสุดยอดเลยมือกล้องนะ
ไปขายก็คือกันกับเพิ่นที่ ไปขายบางคนก็กินยังจับ
อืม
เอาคานคู่สีเดียวกัน เจ้าก็ให้ข่อยสองหน่วยเลยสี่เครื่องล่ะ
มันสิบ่มีกำไรหลายบ่ครับ
พูดเสียงอะไรกับหลายๆท่าน
ไอ้เมียผมแม่งหลายคนเด้ เมียผมแม่งหลายคน
เอาอีกเมีย
โอ้เมียอีกเอาอีกเอาโอ้ยบางกล้องเลยเนาะ <laughs> อย่าวางเด้อโทรศัพท์
เอามาแถมไปข่อยในหาเนี่ยแถมไปข่อยร้านคุยดี
แถมหยังฮะ
แถมอันนี้เดียว
ที่เรากันเดี๋ยวเบอร์โทรให้ก็บ่เอาแถมลูกโป่ง
ว่าเอาแล้ว
เอากี่วันเอากี่ สุดยอดเลยเอาถือไว้ มือกล้องโอ้อย่าวางกล้องอย่าวางกล้อง ให้เอาเพิ่นให้เอาเพิ่น
จะถ่ายได้เพิ่นตัวหล่อซื่อๆเพิ่นบ่หยอกซื่อๆ
ให้เพิ่นงาม ของเสียเลย
ผู้ชายป้าคันเนี่ยผู้ชายแม่คัน
ไปท้ายเอาไม่ขันไหนนะไปถือไปเลยถือไปท้ายไกลๆเลย
ถ่ายแม่คันถ่ายแม่คัน
ถือไปเลยถือไปท้ายไกลๆเดี๋ยวเราลงยูทูบ
ถ่ายใกล้ๆ
ยับไปอีกยับไปอีกเอาสีใดของเสีย สีใด
โป้งบ่
ยังงามแถมมาหน่อย ไม่ใช่ขันยิ้มงามๆเลยลง YouTube อีกสามเมืองถือลง
สิถ่ายลง YouTube
ลง YouTube เอาไว้ท้ายไกลๆแน่ให้เล่ายิ้มงามๆแน่ถ่ายยิ้มงามๆแน่
นี่นี่ นี่เยอะเยอะ นี่
ไปถามกันนะไม่ขันอะไรอย่าง คือมาถึง
ฮะ อันเอาอันนั้นมาได้มาแดกเพิ่นแถมไอ้กระติกน้ำ
พี่มันมาพี่
อืม
นั่งมุมกล่องไม่ได้พุ่นไม่ได้พุ่น
เอากระเทียมยี่สิบบาท
เยี่ยมอย่างนี้ใช่ปะมาถ่ายพี่
เอาล่ะพ่อแล้วมือกล้องเลย
มาพี่มาถ่ายอยู่พี่โอ้ยมือบางกล่องของเจ้าของยังบ่ทันไหนเลย
นี่
มือกล้องพ่อแล้ว
มือกล่องแน่นอนเลยมือกล่อง เอาไม่ขันแล้วมายัง
เราแล้ว เราอ่ะ
กระเทียมยี่สิบ
เรากระเทียม
คือบ่หาสิบบาท
นี่ไม่ยี่สิบบาท
ไม่หน่อยที่หายี่สิบบาท
ไม่หน่อยก็ยาก
เจ้าบ่เกลียดอยู่แล้ว
บัว
โอ้ยมือกล่องอยู่ไกล มือกล่องมาพี่บาทนี่
ใครใครใครคนใจหรือบอกมือกล้อง
เดี๋ยว
เอาไข่มาใจเพิ่น
ยกกล้องขึ้น
เอาไข่มาใจเพิ่น
เราเอา เอานี่น้ำอีกยี่สิบบาท
เอาอย่างน้ำ อันของผู้มือกล้องบอก
กระเทียม
ของผู้มือกล้องบอก
แม่ของมือกล่องกระเทียมยี่สิบบาทยกกล้องขึ้นนะ
ละ
โอ้บางกล้อง เอาไข่ไข่เอาไข่มาให้เราเนี่ยไข่มือกล่อง ไข่มือกล่อง เพิ่นเลยหยิบถือเมียนำ มือกล่องผมครับนี่ครับของมือกล่อง ไปมาเลย มือกล่องลงเฮียน มือกล่องลงเฮียน
กระเทียมเช้าหนึ่งบ่
ครับกระเทียมเจ้าหนึ่งให้บางอย่างหลาย ครับ ขอบพูดหลายๆพอ ไปน้ำบ่ครับมือกล่อง
เอามาก่อนจะหาสิบบาทนะ
ไปซะ เอายังแม่แมวยังแม่
ไปหา
ใครหาสิบบาทเอาแผงหนึ่งซะผมหมดไว้เอาแผงหนึ่งเนาะ
ฮะ โอ้
เอาแผงหนึ่งรถผมยังหมดไว้
เอา
ผมมีเฝ้าเมียหาเมียผม ผมมีเมียหลายคนเนาะ
เอาไม่หลายใช่ปะ
มือกล่องให้กินบักม่วงได้ป่ะแซ่บบ่ครับในงานกินบักม่วง แซ่บบ่มือกล่อง ไทยคือคือเด้ครับ โทรศัพท์บ่มีเด้ครับ
นี่ก็ว่า
กินไข่หมดทุกอย่างเพื่อนกันเลย
เอาแผงหนึ่งนะแม่เนาะ
ใส่
ไปเอาไปเอาไข่อีกป่ะ ไปไปเอาไข่อีกป่ะ มามามือกล่องมา
เอาเอาเอา
เดี๋ยวมือกล่องสิมาเอาดอกฝากมานำมือกล่อง